สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูปูอีกแล้วนะคะครูปูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกันนะคะ และกิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรมจ้องให้ดี โดดให้ไวค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษสีต่างๆนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ จะใช้ผู้ทำกิจกรรมทั้งหมด 2 คนค่ะ คนแรกจะเป็นครูอ้วนนะคะ และก็มีครูนกด้วยค่ะ ครูอ้วนจะเป็นคนสไลด์กระดาษเพื่อให้ครูนกกระโดดนะคะ เดี๋ยวเราดูวิธีการเล่นนะคะเชิญเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเล่นด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ประโยชน์จากกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้ฝึกการทรงตัวค่ะ ได้ฝึกการกะระยะนะคะ โดยใช้สายตาและการกระโดดนะคะ โดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรงของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ครูปูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ